มาค่ะ Mazda CX-30 นะคะโฉมใหม่ตัวปี 2023 นะคะ ใหม่ล่าสุดมีเข้ามาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ นี่เลยค่ะที่อยากจะนำเสนอมากๆนะคะ มีเข้ามาแล้วนะคะ ตัว Mazda CX-30 ตัวปี 2023 นะคะ ตัว SP SUV คันนี้นะคะ ตัวท็อปสุดเลย ตัวปี 2023 ราคาอยู่ที่ 839,000 บาท ซึ่งออกห้างป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 1.19 นะคะ ลูกค้าประหยัดไปนะคะ บอกเลยว่า 300,000 กว่าบาทนะคะ กับไมล์นะ คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ สีดำสีเดิมทั้งคันนะคะ ตัวด้านหน้านะคะ เป็นตัว Minor Change หมดแล้ว กระจังหน้านะคะ จะครอบด้วยโครเมียม แล้วส่วนด้านในจะเป็นสีดำ piano black รังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นโฉมใหม่แล้ว ตัวไฟนะคะ เป็นไฟใหม่ Minor Change แล้วนะคะโฉบเฉี่ยวมากนะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้านในครอบโครเมียมเหมือนกัน แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ มานะ2จุดนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกล้องนะคะ รอบคันเลย เรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะมาในส่วนของด้านข้างนะคะ แม็กลายใหม่แล้วเรียบร้อยเป็นตัว change นะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 18 ยางปีใหม่พร้อมใช้งานแน่นอนปี 2023 ลูกค้าใช้งานกันต่อยาวๆเลยสำหรับคันนี้นะคะนะแล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยมี bird eye view มีกล้องรอบคันสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเปิดนะคะ สีดำสีเดียวกันกับสีตัวรถเหมือนกันคันนี้สีดำรอบคันเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าในส่วนของด้านหลังนะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เป็น Skyactiv G เครื่อง 2,000 เบนซินนะคะ โลโก้ CX-30 นะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด มาเดี๋ยวลองเปิดด้านท้ายให้ดู นี่เลยนะคะ ลูกค้าสามารถ control จากตัวรีโมทได้เลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าด้านในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะสำหรับ CX-30 คันนี้ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะรถใหม่สภาพสวยสภาพกริบมากสีเดิมๆทั้งคันตัวน็อตไม่เคยขยับ รับประกันตัวรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนทุกอย่างคือเดิมๆอุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ได้มาครบเลยนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นตัวปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าตัวคันนี้นะคะ ตัวท็อปสุดคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะปะมาค่ะ เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าบอกเลยว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย คือเดิมๆสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะ เรามาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ นี่ชอบมากๆการดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำสลับกับสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ช่องแอร์แบบนี้นะ 4 ช่องนะคะ ที่เขาให้มาแล้วก็จะเป็นโหมดแอร์ออโต้ด้านล่างนะคะ ส่วนจอเป็นจอแบบใหม่แล้วนะคะ ตัว CX-30 นะคะ จะต่างจากตัวโฉมเก่าๆนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับตัวจอด้วยนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางนะคะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็จะมีโหมดสปอร์ตให้ลูกค้าเลือกใช้งานมีจอย controller ด้านล่างนะคะ เลือกควบคุมกันได้เลย แล้วก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำแบบนี้ 2 ช่องเลยนะคะ ส่วนตัวเปิดที่พักแขนนะคะ เลื่อนขึ้นแบบนี้ นะแล้วก็จะมีจุดเสียบ power outlet ซ่อนอยู่ด้านในที่เสียบ USB นะคะ ที่เขาให้มาแบบครบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้าบ้างดีกว่าพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มี paddle shift ด้านหลัง สามารถ control ทุกอย่างนะคะ ได้จากพวงมาลัยได้เลยนะ แล้วก็ฟังก์ชันในส่วนของโหมดจอนะคะ ค่อนข้างที่จะดูดีเลยละกันนะคะ ทรงสปอร์ตมากๆสำหรับคันนี้ชอบสุดๆเลย ตัวเซตก็มีเหมือนกันนะคะ ตัว memory นะคะ จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ตัวเซตเบาะนะคะอ่ะแล้วก็จะได้มานี่ตัว push start แล้วเรียบร้อยตัวโฉมใหม่และอันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วที่เขาให้มาสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีในโหมดของซันรูฟที่เขาให้มานี่เลย นะคะพรมด้านล่างนี่ก็คือให้มาติดมาจากศูนย์เลยนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คนนั่งนะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านหลังดูดีกว่าว่าความกว้างเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ดูความเรียบร้อยกันด้วยค่ะปะเรียกได้ว่าเป็นตัว SUV ที่บอกเลยว่านั่งสบายด้วยนะ ไม่ได้รู้สึกคับแคบอะไรมันเป็น SUV ขนาดกลาง แต่บอกเลยว่าคนนั่งสบายนะ จุของได้เยอะแน่นอนนะคะ แล้วก็อันนี้มาขายความใหม่ละกันตัวปี 2023 ทุกอย่างคือใหม่กริบมากนะคะ ลูกค้าค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของโหมดแอร์ด้านหลัง 2 ช่องแบบนี้เลือกปรับใช้งานได้เลย มีที่พักแขนมาให้ช่องใส่แก้วน้ำ2ช่องแบบนี้เลยนะคะ มีซันรูฟดูไม่อุดอู้ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ ดูหรูดูพรีเมียมเลยสำหรับคันนี้นะ ชอบมากๆ ใครที่หาอยู่นะ มีหลุดเข้ามาแล้ว CX-30 ปี 2023 นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 1.99% เอาไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0832222203 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ยังไงฝากความใหม่ความพรีเมียมของคันนี้ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย